มาแลกกิจกรรมถือว่าต่อต้านยาเสพติดกันมั่งนะคะ
ครับ
โดยจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ เขาได้มีการจัดกิจกรรมค่ะ ยุวชนมหาดไทยรวมใจต้านยาเสพติดนะคะ เอ็ม โอ ไอ Youth Against Drug นะคะก็เป็นการสร้างเครือข่ายเยาวชนต่อต้านภัยยาเสพติดอย่างเข้มแข็งนั่นเองค่ะ โดยนายส้มชายลีลาน้อยค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะท่านก็เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการเครือข่ายหมู่บ้านชุมชนรวมใจต้านภัยยาเสพติดยุวชนซิ่งมหาดไทยรวมใจต้านยาเสพติดนะคะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่โรงแรมปุระนครนะคะอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชนี่แหละโดยมีนายเอกชัยสุนทรปลัดจังหวัดนครศรีธรรมราชพร้อมด้วยท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารสถานศึกษาเข้ารวมในพิธีค่ะ
ครับสำหรับกิจกรรมยุวซิ่งมาไทยนะครับยุวซิ่งมาไทยเนี่ยรวมใจต้านยาเสพติดจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ กรกฎาคมนะครับเป็นเวลาสามวันอ่าสองคืนนะครับมีเยาวชนกลุ่มเป้าหมายจาก ยี่สิบสาม อำเภอนะครับนะอ่าเป็นอ่านี่แหละครับก็ก่อนเข้าสู่พิธีนะครับก็มีการทอดบทเรียนและประสบการณ์ต่างๆนะครับนะอ่าที่เกี่ยวข้องนะครับกับการอบรมโดยนำเสนอความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับทักษะการสื่อสารการทำงานเป็นทีมการสร้างสรรค์การขับเคลื่อนความสังคมปลอดยาเสพติดนะครับ ผู้ว่าเองการเน้นย้ำนะครับชื่นชมนะครับความตั้งใจของเยาวชนเป็นกำลังสำคัญในการป้องกันยาเสพติดนะอ่าเป็นผู้นำในการป้องกันนำองค์กรเพื่อแพร่ต่อชุมชนเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันและขับเคลื่อนสังคมปลอดยาเสพติดนั่นเองนะครับนะอ่ะเรื่องยาเสพติดตอนนี้กระทรวงมหาดไทยก็เข้มข้นนะครับตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ